มาฟังเข้มหัสวีร์เล่าถึงการเจออั้มพัชราภาครั้งแรกกันค่ะ เข้มเห็นอั้มอยู่ในห้องแต่งตัว เข้มเขินมาก ตัวแข็งไม่กล้าเดินเข้าไปในห้องแต่งตัว เลยออกไปนั่งอยู่คนเดียว สักพักเข้มเจอช็อตที่อั้มเดินออกมา แล้วมากอดเข้ม เข้มถึงกับเขินมาก เขินหนักมาก ตัวแข็งเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่การละลายพฤติกรรมแล้ว ผมขอตายดีกว่า อั้มน่ารักและเป็นกันเองมากๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะที่เข้มเขินอั้ม เพราะอั้มสวยมากและก็น่ารักมากๆอย่างนี้นี่เอง ยังไง FC ก็รอละครเข้มและอั้มอยู่นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยจ้า